สวัสดีค่ะ เบิ่งค่ะ สิเปลี่ยนกระถางค่ะ เปลี่ยนกระถางให้ชวนชม ดินเพิ่นเก่าแล้วค่ะ เพิ่นวิตามินเพิ่นหน่อยแล้ว เฮาก็มาเปลี่ยนกระถางใหม่เนาะค่ะ เอาอันทางบักพร้าวเก่าๆ เด้อค่ะเด้อ ทางบักพร้าวเก่าๆ มาใส่ค่ะ ใส่ทางใต้มันเพื่อมันระบายเนาะ มันสิระบายน้ำได้ดีกว่าค่ะ ใส่ไป เอาอันเก่าๆ เด้อค่ะเด้อ มันทาง นี่เห็นบ่นี่ เปลือกบักพร้าวที่เฮาสับสับสับนั่นไหมค่ะ เปลือกบักพร้าวมาสับสับสับแล้วก็เอามาปนกันนี่แหละค่ะ ปุ๋ยขี้ฝุ่นเนาะค่ะ ใส่เข้าไป ใส่ปุ๋ยขี้ฝุ่น ใส่กระถางเก่าๆ คือเก่านี่แหละค่ะ นี่แหละ ใส่กระถาง ใส่กระถางแบบบ่ได้ซื้อนี่แหละค่ะ ประหยัดเนาะค่ะเนาะ สวยทนทานพร้อม ซื้อพลาสติกสตึก ซื้อท่อปูนท่อหยังกะแตกง่ายเนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่มีการแตกค่ะ ประหยัดและใช้ได้ดีด้วย จังซี่ล่ะค่ะ สวยเด้อค่ะ บัดที่นี่เพิ่นก็สิออกดอกอย่างสวยงามแล้วค่ะ อิหยังก็ค่ะ ชวนชมอาราบิคัมว่าติ <laughs> จื่อซื่อกับบ่